สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 นะครับ มาดูสถานการณ์ของ SET นะครับในช่วงเช้านี้ติดลบอยู่ 4.31 จุดนะครับอยู่ที่ 1,122.90 จุดนะครับ เราก็บอกว่า SET นั้นเป็นจังหวะค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเช้านี้เจอสถานการณ์ของข่าวของการที่จะไป ขอภาษีจากทรัมป์นะครับ ก็เลยราคาย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ ส่วน MAI ก็บวกอยู่ 0.51 จุดนะครับ อยู่ที่ 236.14 จุดนะครับ แต่ว่านะครับในการเก็งกำไรหรือในการ เล่นในหุ้นนั้นนะครับ จะต้องดูว่า มีการนิยมเอาเม็ดเงินเข้าหุ้นตัวใดมากที่สุดตัวนั้นจะเป็นตัวที่ราคาจะพุ่งขึ้น และอยู่ในความสนใจของตลาดนะครับ ตัวแรกตัววันนี้ก็คือตัว GULF นะครับ GULF นี่นะครับราคาวันนี้นะครับมี Money In เข้าไป 81.33 million นะครับมี Money In นะครับ โดยวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับ โดยราคามาอยู่ที่ 41 บาทนะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็ติดลบไป 17% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 6% ส่วน 1 วีคที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 3.80% นะครับ PE ที่ 25.53 เท่านะครับ yield ไม่มี DPS ไม่มี แต่ว่ามี EPS อยู่ 0.44 สตางค์ต่อหุ้น นั่นก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ก็มีการจ่ายปันผลไปแล้วนะครับ ก็ประมาณตามที่ท่านได้รับทราบกันนะครับ ทีนี้นะครับไปดูจังหวะของราคาจาก กราฟกันนะครับ กราฟของกราฟนะครับกราฟกับกราฟนะครับ จังหวะของราคากราฟนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ โดยนะครับทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่า ราคาขึ้นมาอยู่กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ โดยหลักการนะครับราคานะครับ ราคาเมื่อเทียบ กับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ สูงสุดต่ำสุดนะครับ แต่ว่าในกรอบของ linear regression นะจะจองอยู่ในกรอบของ Bollinger Band นะครับ คือการเดินทางของราคาจะอยู่ในกรอบ Bollinger Band แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปสุดชนกรอบ linear regression แล้วก็ย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้นั้น ตอนนี้นะครับจะเห็นว่านะครับ ราคาค่อยๆ sideway up ขึ้นไปทำกำไร วันนี้ก็บวกขึ้นไป แม้ว่า volume จะออกเสียส่วนใหญ่นะครับ volume จะ ออกไปขายออกนะครับ อยู่ที่ 13.25 million นะครับ ส่วน RSI ชี้ขึ้นนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นอยู่ที่ 45 นะครับ ส่วน MACD ก็ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น Signal แล้วก็แต่ว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ส่วน OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ แต่ว่าเก็งกำไรได้นะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ แล้วก็ทำกำไรต่อไปสลับกันนะครับ เมื่อสักครู่เราก็ไม่ได้บอกแนวรับแนวต้านนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ แนวรับนะครับอยู่ที่ 41.25 นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญใกล้สุดอยู่ที่ จุดด้านบนสุดก็คือของกรอบ linear regression ที่ 44 บาทนะครับ คือแนวต้านล่าสุดนะครับ ถัดมานะครับก็คือตัว BDMS นะครับ BDMS ยังคงมีเม็ดเงินเข้ามานะครับ วันนี้ 61.44 million นะครับ โดยนะครับบวกขึ้นไป 0.20 สตางค์นะครับ บวกขึ้นมา ราคามาอยู่ที่ 20.50 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา BDMS ก็ลบไป 7% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4% 1 week ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 0.49 สตางค์เปอร์เซ็นต์นะครับ PE อยู่ที่ 19.84 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.69% มี EPS กำไรสุทธิที่ 0.27 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.40 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะกราฟของ BDMS นะครับ ราคาก็ยังคงค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ โดยตอนนี้ราคาลงมานะครับ ต่ำสุดตรงนี้ จังหวะถัดไปก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปตรงนี้นะครับดังนั้นตอนนี้เป็นขาขึ้น จังหวะถัดไปก็จะเป็นขาขึ้น เพราะนั้นต้องกัดฟันทนถือเก็งกำไรต่อไปนะครับ โดยแนวรับนะครับ แนวรับวันนี้อยู่ที่ 20.50 ส่วนแนวทำกำไรเบื้องต้นก็อยู่ที่ 20 22 22.554 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้กำไรแนวรับอยู่ที่ 20 ท่านจะทำกำไรขึ้นไปที่ 24 บาทนะครับ แม้ว่าวันนี้ volume จะเป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ 16.09 million นะครับ แต่ว่า RSI sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อยู่ที่ 41 นะครับ ส่วน MACD ยังคง sideway ไปทางด้านข้าง ยืนต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็ OBV sideway ด้านข้าง ก็ดูจาก indicator ยังคง sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ค่อยๆขัดกระเถิบขึ้นไปนะครับทำกำไรขึ้นไป ก็ยังเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ แนวรับอยู่ที่ 20.50 แนวต้านอยู่ที่ 24 บาทนะครับ ถัดมานะครับ ตัว ที่3ก็คือตัว True นะครับ True วันนี้ราคาย่อลงมานะครับ อยู่ที่0ลบไป 0.10 สตางค์นะครับ มีเม็ดเงินเข้าไปที่ 52.26 million นะครับ ราคามาอยู่ที่ 11 บาทพอดีนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา True ก็ลบไป 9%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 12% 1 week ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 0.92% PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มีแต่มี EPS บวกอยู่ 0.05 สตางค์นี่คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้น True นะครับดูจากจังหวะตรงนี้ก็คือยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป แล้วก็พยายามที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ ที่เส้น200วันนะครับคือราคา 11.56 บาทนะครับ ตอนนี้แนวรับที่ 11 บาทนะครับ ตอนนี้แนวรับที่ 11 บาท แล้วก็ กำลังตัดสินใจโดยเป็น doji จะตัดสินใจพุ่งขึ้น หรือจะตัดสินใจลงก็ต้องติดตามดูต่อไป เราจะตัดสินใจจาก indicator ก็ได้นะครับว่า volume เป็น volume ขายเซตส่วนใหญ่นะครับเป็น volume แท่งแดงนะครับ มี volume ขายที่ 29.14 million ส่วน RSI ชี้ลงนะครับไปที่ 40 นะครับ MACD ก็ sideway ออกด้านข้างยืนเหนือเส้น zero แต่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ ว่าต่ำกว่าเส้น zero แต่ยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ OBV ก็ sideway ด้านข้าง เพราะฉะนั้น ดูจากอัตราของ indicator ราคายังคงจะต้องตัดสินใจออกด้านข้างถึง sideway down นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ถัดมานะครับตัวที่ 4 ก็คือ CCET นะครับ CCET วันนี้บวกขึ้นไป 0.20 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 6.05 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 4% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 18% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไปอีก 14% sideway up ขึ้นมานะครับ PE อยู่ที่ 23.04 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.42% มี EPS ที่ 0.06 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.13 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคาของเขายังคงเป็นจังหวะแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็กำลังขึ้นไปที่แนวต้านสำคัญนะครับ คือตอนนี้ไปชนเส้นด้านบนที่ราคา ปัจจุบันอยู่ก็คือ 6.05 บาท แต่ว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปชนแนวต้านสูงสุดที่ราคาที่เส้น2วันที่ ราคา 6.55 บาทนะครับ แนวรับที่ 6.05 แนวต้านสำคัญอีกตัวแรกก็คือ 6.53 บาท เพราะนั้น indicator เป็น Volume เป็น volume ขายนะครับ เป็นแท่งแดงนะครับ อยู่ที่ 17.30 million นะครับ ส่วน RSI Sideway up ขึ้นไปที่ 53 63 นะครับ ที่ 63 นะครับ RSI ส่วน MACD ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ OBV Sideway up ขึ้นไป ตอนนี้ก็คือต้องอดทนถือทนถือต่อไป เพราะว่า CCET เป็นจังหวะอันดีที่กำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับ อดทนถือต่อไปนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ XPG นะครับ หลังจากที่โดน force sell ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่อต้นอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ราคาบวกขึ้นมา 0.03 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.56 บาท หรือ 0.56 สตางค์ของ XPG นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 29% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 26% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 21% นะครับ PE ที่ 32.76 เท่า ยิวไม่มี DPS ไม่มี แต่ว่ามี EPS คือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 0.01 สตางค์นะครับ จังหวะของ XPG ก็ดูเหมือนว่าโดดขึ้นมาอย่างสวยงาม แล้วกำลังจะไปปิด gap เดิมนะครับที่ เจอ force sell นะครับ ตรงนี้คือ gap เดิมนะครับ ใกล้ของเก่าเข้าไปนะครับ มีโอกาสที่ทะลุขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นแบบนี้มีความหมายว่าต้องอดทนถือและเก็งกำไรต่อไป แม้ว่า volume จะไม่ค่อยมีก็ตาม มี volume ขายที่ 92.47 million นะครับ แต่ว่า RSI Sideway up ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ 37 นะครับ MACD ก็ยืนเหนือเส้น Signal แล้วก็ต่ำกว่าเส้น Zero แต่ว่า MACD Oscillator ยืนเหนือเส้น Zero ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นจังหวะให้เก็งกำไรทนถือต่อไปนะครับ OBV ก็ Sideway ถึง Sideway up ขึ้นไป เห็นจาก indicator เหล่านี้เราก็แปลความหมายได้ว่ายังคงเก็งกำไรได้ต่อไป ถึงราคาจะดีดกลับขึ้นไป ทดสอบ ช่องเดิม ช่อง gap เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้แนวรับที่ 0.556 นะครับ ส่วนแนวต้านอันใกล้ๆตรงนี้นะครับ น่าจะไปทดสอบแนวต้านสำคัญคือกำไรสูงสุดที่ 0.79 สตางค์หรือ 0.79 บาทนะครับ ก่อนที่จะไปทะลุเส้น2และวันที่ 0.87 นั่นเองนะครับ ถ้าอดทนต่อไปนะครับ ก็ต้องอดทนยืนยาวกันหน่อยนะครับ น่าจะประมาณสัก ใกล้ๆ1เดือนกว่าๆนะครับ ราคาก็จะค่อยๆดีกลับขึ้นไป เพราะนั้น กด กัดฟันถือวันนี้เพื่อให้ราคาไปถึงเดือนหน้า แล้วราคาใกล้ 0.87 นะครับ นี่ก็คือแนวโน้มของหุ้น 5 ตัวให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ลองจับตาและอดทนกันต่อไปนะครับ กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความนับถือ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ